ก้ามันตีคือไม่ออกแรงเลยมันคือออกวะ คือยกค้อนไปวางเฉย
ทางนั้นผมเจียร์เนี่ย
หรือ
เออ
ไอ้พอมึงจับไม่นิ่งเนี่ย
พอเลย
เออดูเจ้านี้ดีกว่า
มันอยู่กับคนจับด้วยนะเนี่ยคนตีไม่เกี่ยวแล้วเนี่ย ไม่ได้การแล้วทางนู้นทำทางนี้
เอ๊ะสับ ถึง3 ทีไหมเนี่ย
ไอ้บอลสองทีอ่ะ ไอ้บอลได้สองทีหล่นเลย
3 4 5
จบ
30 วิ
มันเป็น ไหนเจียดีกัน
มันไม่ นับไม่ได้หรอกใน
แล้วแต่บางรูใช่ไหม
มันก็ง่ายบางรูมันก็โอ้โห
เฮ้ยมันก็ตีออกง่ายเลยเฮ้ย